อ้าวเราก็มากันต่อครับ ถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกครับ นี่บรรยากาศของภายในถ้ำ ครับ นี่ครับ ปูนครับใช้ปูนหล่อขึ้นมาครับทำแท่งขึ้นมานะครับ โอ้นี่เป็นไงครับ ถ้ำพญานาคอุ๊ยนี่ก็จะถึงทางออกแล้ว นี่ครับนี่ครับ นี่ ถ้ำพญานาคนะครับนี่ก็เพดาน เขาทำลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ ก็พญานาค พญานาคเยอะเลยครับแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยงามมากนะครับ โอ้โหดูครับผนังโน้น อ๋ออนาคตก็คงมีติดแอร์นะครับเนี่ย โอ้ ถ้ำพญานาค คนก็มาเที่ยวกัน Social Distancing ครับ มากันหลากหลาย แต่ก็ พื้นที่วัดกว้างขวาง ใส่แมสกันทุกๆคนเลย โอเคครับ